ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
นาว ทิสานาฏก็โดนด้วยหลังแนท ณัฐชาถูกเสี่ยขอเป็นภรรยาลับทั้งที่อุ้มท้องเจ็ดเดือน มีข่าวออกมาให้ได้เห็นกันเป็นประจำสำหรับกรณีที่มีเสี่ยใหญ่ทักหานักแสดงสาวๆเพื่อขอให้เป็นภรรยาลับๆ แต่งานนี้ดูว่าจะเกินไปสักหน่อย เพราะบุคคลที่ทำตัวเหมือนเสี่ยได้ติดต่อหานักแสดงสาวแนท ณัฐชานวลแจ่มที่แต่งงานแล้ว แถมตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือน เรียกว่าท้องแก่ใกล้จะคลอดเต็มทีแต่ก็ยังไม่ละเว้นโดยสาวแนทเคยได้แชร์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่า ฮัลโหลพี่คะ หนูท้องเจ็ดเดือนแล้วค่ะ หนูบอกสามีแล้วพี่ระวังนะคะ สามีหนูโหดมาก ทว่าล่าสุดทางด้านนางเอกสาวนาว ทิสานาฏ สอนศึกก็ได้โผล่คอมเมนต์ว่าคนเดียวกัน แถมสาวแนทได้ตอบกลับว่าเขาคงไม่สบาย